ผมกินตามสั่งทุกมื้อต้องขอแม่ค้าชั่งเลยไหมครับ โอ้โหคำถามนี้นะครับคำถามนี้ไม่รู้ถามจริงหรือว่ากวนนะครับก็แต่ไม่เป็นไรนะผมจะตอบให้เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่เขาติดปัญหาเรื่องนี้จริงๆนะว่าถ้าเกิดกินข้าวนอกบ้านจะคุมอาหารยังไงจะต้องคุมอาหารยังไงจะต้องดูแลตัวเองยังไงเวลากินข้าวนอกบ้านกินอาหารตามสั่งนอกบ้านนะครับใครดูคลิปนี้จบนะผมว่าจะดูแลตัวเองเป็นครับกินข้าวนอกบ้านได้แบบสบายใจแน่นอนนะครับ คำตอบเลยนะครับเวลาเราจะกินข้าวนอกบ้านนะครับถ้าสมมุติเป็นคนปกติธรรมดาทั่วๆไปนะครับเขาก็จะคำนวณแคลอรี่ถูกไหมครับจะคำนวณแคลอรี่ว่าเฮ้ยวันนึงต้องกินแคลเท่าไหร่แคลจากโปรตีนเนี่ยคือเท่าไหร่แคลจากคาร์โบไฮเดรตคือเท่าไหร่แคลจากไขมันดีคือเท่าไหร่แล้วเวลาออกไปกินนอกบ้านมันจะเกิดปัญหาแบบเนี้ยเกิดคำถามแบบเนี้ยตามมาว่าเอ้า จะต้องบอกแม่ค้ายังไงวะเนี่ยจะต้องชั่งน้ำหนักไหมชั่งน้ำหนักอาหารแล้วก็ตีน้ำหนักอาหารกลับมาเป็นหน่วยของพลังงาน เป็นหน่วยของสารอาหารแล้วมาตีกลับมาเป็นแคลอรี่เป็นหน่วยของพลังงาน3รอบนะครับกว่าจะได้กินผมยกตัวอย่างง่ายๆสมมติไปกินข้าวมันไก่มีแค่2อย่างเห็นหลักๆเลยนะข้าวกับไก่นะครับทีนี้ถ้าเกิดเราคำนวณแคลนะครับเราคำนวณแคลเนี่ยเราต้องทำยังไงครับเราต้องรู้ก่อนว่าไอ้ข้าวมันไก่ก้อนเนี้ยไอ้ข้าวก้อนเนี้ยมันหนักเท่าไหร่นะครับสมมุติมันหนัก100กรัมเลยผมตีต่างให้นะมันหนัก100กรัมนะครับข้าว100กรัมให้คาร์โบไฮเดรตประมาณ30กรัมคาร์โบไฮเดรต1กรัมให้แคลอรี่4กรัม4 32เท่ากับ120กรัมโอเคเรากินข้าวมื้อนี้มีข้าว120กรัมละทดไว้ในใจก่อนไม่ใช่120แคลละทดไว้ในใจก่อนแล้วทีนี้มาดูไก่มันหนักเท่าไหร่วะกี่ขีดวะสมมติ100กรัม1ขีด1ขีดให้โปรตีน20กรัมโปรตีน1กรัมให้4แคล4 2 80แคลโอเคข้าวมันไก่จานนี้เท่ากับ200แคลก็เอาแคลนั้นไปลบกับแคลที่เราต้องกินในแต่ละวันวุ่นวายไหมครับ วุ่นวายตายปวดหัวตายกว่าจะได้กินข้าวมันไก่จานหนึ่งนี่ปวดหัวมากแล้วถ้าเกิดไปสั่งข้าวอาหารตามสั่งเกิดสั่งแบบอะไรอะขนงหมูกรอบอย่างเงี้ยขนงหมูชิ้นก็ได้อะนะครับขนงหมูชิ้นขนงต้องคิดยังไงวะแล้วหมูชิ้นมันหนักเท่าไหร่วะแล้วข้าวมันหนักเท่าไหร่วะอย่างเงี้ยมันวุ่นวายครับผมเลยแนะนำแบบนี้นะอยากจะแนะนำทุกคนแบบนี้เลยนะครับผมสอนนักเรียนออนไลน์ของผมทุกคนเลยนะเวลาจะไปกินข้าวนอกบ้านเนี่ยให้ทำแบบนี้ครับ ก่อนออกไปกินข้าวนอกบ้านนะก่อนอื่นเลยนะเราลองชั่งน้ำหนักที่บ้านดูก่อนว่า ปกติสมมตินะเรากินข้าว2ขีดสมมตินะมื้อนึง2ขีดเราชั่งให้รู้ก่อนเลยว่าไอ้ข้าว2ขีดเนี้ยหน้าตาเป็นยังไงมันใหญ่ขนาดไหนไอ้เนื้อ2ขีดเนี้ยหน้าตาเป็นยังไงใหญ่ขนาดไหนแล้วจำไว้จำไม่ได้ก็ถ่ายรูปไว้ออกไปกินนอกบ้านค่อยเทียบดูว่าเอ้ยอ๋อเนี่ยมันข้าว2ขีดเว้ยอ๋อเนี่ยมันเนื้อสัตว์2ขีดเว้ยแต่ถ้าเกิดคนที่แบบว่า ไม่อยากซื้อตาชั่งเลยอะเรื่องเยอะเรื่องเยอะไม่อยากซื้อตาชั่งอะไม่มีตาชั่งทำยังไงดีพี่ไม่มีตาชั่งทำไงดีผมคิดหาทางออกให้ถึงทางนะครับที่ดีมากๆเลยคือเข้าเซเว่นไปเลยครับเข้าเซเว่นไปเสร็จปุ๊บไปหยิบข้าวกล่องเซเว่น1กล่องมันหนัก150กรัมนะครับเอามาวางไว้บนมือนะครับเอามาวางไว้บนมือถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็จะได้รู้เลยว่าอ๋อเนี่ย150กรัมเอาอกไก่มานะครับวางไว้บนมืออกไก่เซเว่นอ่ะวางไว้บนมือถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็อ๋อเนี่ยอกไก่200กรัมมันใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วอย่าลืมซื้ออย่าลืมอุดหนุนเขาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปถ่ายรูปเฉยๆนะก็น่าเกลียดเกินไปนะครับ ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วเวลากินนอกบ้านเราจะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้หนักเท่านี้อ๋ออันนี้หนักเท่านี้นะครับแต่ใครเป็นนักเรียนผมนะผมไม่ได้ให้คำนวณแคลครับผมคำนวณให้หมดเลยว่าต้องกินน้ำหนักอาหารเท่าไหร่สมมติต้องกินข้าว5ขีดไก่5ขีดไขมันดี5ช้อนโต๊ะแบบเนี้ยเวลานักเรียนไปกินก็จะได้รู้เลยว่าอ๋อไอ้ข้าวก้อนเนี้ยมัน2ขีดแล้วนะก็ตัดออกไปเลย2ขีดโควต้าวันนั้นก็เหลือ3ขีดอย่างนี้ครับถึงจะกินง่ายนะครับอันนี้คือวิธีการสอนของผมนะครับเอาเทคนิคตรงนี้ไปใช้ไปทำตามผมว่าจะกินข้าวนอกบ้านได้แบบสบายใจมากๆเลยนะครับก็เนี่ย คอนเทนต์นี้แล้วก็คำถามเนี้ยผมก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครมีคำถามก็เม้นคุยกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนใครอยากจะให้ผมเทรนออนไลน์ให้นะผมทำคอร์สเทรนออนไลน์3เดือนเปลี่ยนหุ่นอยู่นะครับสิ่งที่จะได้ในคอร์สเทรนเลยคือ 1 โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลนะครับ2โปรแกรมออกกำลังกายส่วนบุคคลนะครับว่าต้องออกกำลังกายอะไรยังไงบ้างโปรแกรมอาหารก็แก้ yoyo effect ทำยังไงระบบเผาผลาญต่ำทำยังไง skinny fat แก้ยังไงกินยังไงผมออกแบบให้หมดนะครับส่วนที่3คือโปรแกรม cardio ว่าต้องเดินเท่าไหร่พี่ต้องเดินโซน2นี่มันยังไงทำยังไงหัวใจต้องเต้นเท่าไหร่กี่นาทีถึงจะเผาไขมันได้10นาทีเผาได้ไหม20เผาได้ไหมเนี่ยในนี้ผมมีสอนหมดนะครับในคอร์สเทรนผมมีสอนหมดนะครับแล้วเป็นคอร์สเทรน private 1-1 ในไลน์ส่วนตัวของผมยาวตลอด3เดือนนะครับ ส่งการบ้านส่งท่าฝึกให้ผมดูได้ทุกวันนะครับผมช่วยตรวจช่วยดูให้ทุกวันนะครับใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับในทุกๆวันผมจะมีคลิปใหม่มาลงนะแล้วก็ช่วยติดตามให้ด้วยกำลังจะไปถึง100,000 sub ครับ